มาเปิดจิ๊กซอว์ทายตัวละครวันพีชกัน การแข่งขันระหว่างโอ๊ตและสตังค์ ข้อนี้เดี๋ยวให้สตังค์เปิดก่อนเลยนะ
เลข24ครับ
ล่างสุดเลยนะเนี่ย
ผมรู้คุณไปแอบตรงนั้นเอาหน้าไปแอบตรงนั้นแน่นอน
ไกลๆเลยไกลๆเลย
24มา
เรียบร้อยขอตอบครับมังกี้ดีลูฟี่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเห็นแค่นี้ตอบมังกี้ดีลูฟี่เลยเหรอ
เห็นคอเองอะ
ผมจำกระเดือกของลูฟี่ได้เป็นแบบกระเดือกของ
มันอาจจะเป็นแบบข้อมืออะไรอย่างเงี้ยป่ะข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
แม่นี่คือกระเดือกยางนี่
เปิดมาตอบปั๊บอย่างนี้ผิดไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ดิ
สิทธิ์มาที่คุณโอแล้ว
เอาเป็น19
ปึ๊บ
อู้ชัดเลย
อุ้ย เอ้ย
โอ้ชัดเลยรู้เลยเนี่ยใช่
เสื้อขาวโซโลโซโล
โรโรโนอาโซโล
ครับผม
ผิดไม่ใช่
ผมพูดเลยนะ วิเคราะห์ง่ายๆเลยเห็นปะสีขาวอ่ะมันตั้งปกมากองทัพเรือเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบตั้งปกเสื้อ
อ่า
เฮ้ยเอาว่ะ
เปิดข้อ14ครับเลข14
14เปิดมาพับ
เฮ้ย
เรียบร้อยไม่ใช่โควี
เฮ้ย
<laughs> คิสุรุอาคาอินุแล้วก็ผมตอบคุซันครับผม ที่ปั่นจักรยานกลางทะเล
คุ ซัน
นี่
เป็นคำตอบที่ผิดไม่ใช่
อ่าต่อไปเป็นสิทธิ์ของผมแล้วผมขอเลือก18ผมอยากเห็นปากเขา
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
ถ้าเปิดอีกผมว่าทุกคนน่าจะรู้นะถ้าเปิดอีกเนี่ย
ผมอยากเห็นปากเขา
ปาก
รู้
เห็น
จูแล้วปาก
แน่นอน
ปากใช่ไหมเพิ่ม
จูมา โอ้ยรู้เลย
คิซารุครับนี
เอ้ย
โอ้โหเห็นปากปุ๊บตอบคิซารุ
่คิซารุครับ มีคนทำปากแบบนี้คนเดียวในเรื่อง
ถูกต้อง
อืม
นี่คิซารุ
เนี่ยผมบอกแล้วทหารเรือเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบตั้งปกคอเสื้อ
ข้อนี้เดี๋ยวให้โอ๊ตเริ่มก่อนโอ๊ตจะเลือกหมายเลขอะไรเอ่ย
แบบท้าทายเลยนะท้าทายเลยเอายากๆเลยนะผมขอเลือกหมายเลขหนึ่ง
เอาวะหมายเลขหนึ่งพร้อมแล้วเปิดมาพึบ
ไอ เห็นผม
อี
เห็นหมวกก็รู้แล้วเนี่ยตัวอะไร
อีผมขออิงจากผมสีชมพูก่อนนะอาบิด้า
เอาวะ
อาบิด้าอะ
อาบีดา
เออแบบร่างผอมอ่ะ
ร่างผอมก็ยังไม่ใช่
เออ
คุณกำลังมาผิดทาง
ครับ
ทำไมผมไม่รู้จักตัวละครนี้วะ
ไม่ใช่
มันใกล้ถูกแล้วแบบมาล้างผอมมาใช่แต่เป็นอีกตัวหนึ่งนี่คือบิ๊กมัมครับ
โอ้โห
ชาลอตหลินหลิน
ตั้งตอบว่าบิ๊กมัมเก่งมากๆถูก
โอ้
สมัยอยู่กลุ่มล็อก
ต้อง
เออว่ะ
นี่
ตัวนี้คือบิ๊กมัม
เออว่ะผมสีชมพูเหมือนกัน
เนี่ย
โอ้ยอือ
คุณอ่านมังงะไงมังงะมันขาวดำไง
อือ
เดี๋ยวมาดูเฉลยกันครับผมนี่บิ๊กมัมไหมนี่บิ๊กมัมตอนยังอ้อ
โอ้ โอ้ยผมก็พูดไปงั้นแหละจริงๆผมก็ตอบผิด <laughs> อวดรู้อวดรู้อวดรู้แต่ตอบผิด
เลือกเลข13ครับ
13โอ้โห
ตรงกลางเลย
เลขตรงกลางซะด้วย13นะ
ใช่
เน้นง่ายเน้นง่าย
13
เอาแบบเปิด
ปุ๊บ
โอ้โห
ขอตอบครับแช
13
ออกไปเลยดีกว่า
งส์
โอ้โห
โอ้โห
แชงส์แชงครูสหรือแชงส์
แชงคูด โอเคโหตอบแชงเปิดตรงกลางมาได้แบบว่า
แทงไปก่อนอาจจะ
ก็ภาวนา
ทำได้ดี
ผิดก็ได้
ขอให้ผิด
มากๆเลยนะเนี่ย
ภาวนาขอให้ผิด
แชง เป็นคำตอบที่
อาจจะเป็นข้อหลอกไง
ถูกต้องครับไม่
ไม่น่าหลอกนะ
เอ้า
หลอกของจริงโอ้โหแต่มันเก่ง
ขึ้นเรือหนวดขาวปะ
เดินมาหา
เลย
ฉากเนี้ย
หนวดขาวเลยเนี่ย
เรือหนวดขาวไงที่ถือเหล้ามา
เออ
ใช่ใช่ฉากนี้เดินบนโลนัทขาวไม่คิดจะเปิดข้างๆอะไรบ้างเลยเหรอ
ด้วย อ่า
โอ้
ไม่รู้ว่าผมว่า
ยเปิดตรงกลางไงมันง่ายไง
โอ้โหกลางเลยว่ะ
เออ อ่ะ
เฉลยเฉลย
เฉลยมา นี่ใช้ฮาคิ
เอ๊ะ
นี่เฉลย
ด้วยนะ
เอ๊ะ
เออโหเนี่ยเฉลย
เห็นตีนก็รู้เพราะว่าตัวละครมันพีช คนที่ใส่รองเท้าแตะจะน้อย
ขอเลือกหมายเลขสี่ครับ
โอ
หมายเลข้สี่ว่ะเฮ้ยหมายเลขสี่ว่ะ
เป็นเลขโปรดผมเลขสี่ใช่
จะเห็นส่วนไหน
พร้อมแล้วนะ3 2 1ปึ๊บ
โอ้โหย
ชัดเลย ชัดเลย
ตัวอะไรวะ
ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะผมสีอย่างนี้เหรอหรือมันไม่ใช่
เอ้ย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 
โอ๊ยเอ้ยว่ะเฮ้ย
เอ้ยแล้วเอ้ยแล้วแป๊บนึงนึกชื่อก่อน
น้องของโมโมโนสเกะชื่อเลยนะชิโอริป่ะ
น้องโมโมชื่อฮิโยริ
ผมขอตอบฮิโยริครับน้องของโมโมโนสเกะ
อืม
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเห็นแค่ผม
สีผม
ไม่มั่นใจครับ
สีเขียวได้นะ
<laughs> ไม่มั่นใจแต่ผมคือตัวละครวันพีซอะสีผมมันจะแตกต่างกันมากๆเลยฉะนั้น
เออ
เฉลยเลยดีกว่าครับ
ฮิโยริเป็นคำตอบที่
ฮิโยริครับใช่ครับ
ถูกต้องครับ
<laughs>
อืม
ต่างแม่งเก่งว่ะเฮ้ยเชี่ยมันโคตรเก่งเลยวะ
โอ้ยเสียดายว่ะ
เฉลยมาเพิ่มนี่อุตส่าห์ฉากนี้มาเนี่ย
อ่า สีผมเขาเป็นเอกลักษณ์
นี่ถ้าเปิดดวงตานะนี่ตอบชอปเปอร์เลยนะ
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เออเออว่ะมีความคล้ายมีความคล้าย
มาเริ่มกันต่อในข้อนี้มาโอ๊ตสู้ๆจะเลือกหมายเลขอะไร
เลขสี่
เลขสี่
ผมชอบเลขสี่ก็เอาเลขสี่เลยดีกว่ามา
เปิดเลขสี่นะครับเลขสี่มา
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ชัดชัดมาก
ย โอ้โห
ชัดมาก
โอ้โห
โอ้เห็นก็รู้แล้วว่าใคร
เอาว่ะ
ผมตอบเลยแล้วกันตอบแบบสุ่มๆนะ
ส่วนนี้มันคือส่วนอะไรครับนี่มันคือส่วนอะไรฮะ
ตัวละครผมดำๆก็นิโคลโรบินไปก่อนแล้วกัน หัวของโรบินหัว
นิโค โรบิน
ทุกทุกทุก
ผิดครับไม่ใ
อ่า
มันก็สมควรนะ
ช่นิโคโรบินฮะ
โผล่มาแค่นี้เอง
ตอนนี้สิทธิ์ในการเลือกเป็นของสตังค์แล้ว
เฮ้ย
ผมว่าคุณโอ๊ตเขาเดาผิดทางครับจริงๆไม่ใช่หัวนี่คือดวงตา
อ่ะ
ดวงตา
ใช่โดเรมอนเปล่า
ใช่นี่คือโดเรมอนอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวเราคนละเรื่อง
อ๋อ
ผมจะเปิดแบบกระจ่างนะแบบเห็นเลยนะเลขเก้าครับ
เลขเก้าเอาเปิดต่อลงมาเลยนะ
ใช่แบบรู้เลยว่าเป็น
เลขเก้านะ
อะไรอ่ะ
ดวงตาอย่างที่ผมบอก
เปิดมาพึบ
เอ้ย
นี่ครับดวงตาจริงด้วยตรงนี้โอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยเป็นคนนี่หว่า
เอ้ย
คุณแต่จอนี้เป็นของวันพีซจริงๆผมไม่ได้หลอก
เฮ้ย
วันพีซจริงๆถ้าคุณรู้ว่าคนนี้คือใครคุณจะตอบตัวละครนี้ได้เลย บอกไว้ก่อนนะว่าในภาพนี้มีตัวละครในเรื่องวันพีซจริงๆนะในภาพนี้มีจริงๆ
<laughs> ไม่รู้เว้ยใครวะ นักพากย์อ่ะแต่ไม่รู้ดิมันไม่ใช่ซีนหนังอะ
อ๋อ
อ่ะพี่แป้งซีบิงครับ
เอ้ยคุณตอบว่าพี่เป็นสีวิ่งเหรอเดี๋ยว้
โอ ย
เราถ่ายตัวละครวันพีซนะ
อ่าขอตอบว่านามิครับ
นามิแม่นามิไม่ใช่ครับ
ได้
ผมดีใจกับตัวเองมาก
สิทธิ์ตอนนี้กลับมาทางที่คุณโอ๊ตแล้ว
ๆผมอยากเห็นเสื้อเขาผมขอเลือกป้ายที่19ครับ ผมอยากเห็นเสื้อ
หมายเลข19นะครับหมายเลข
19
19เอานะ3 2 1ปุ๊บ
เฮ้ยชัดเลยโอ้ชัดเลย
โอ้โห ชัดเลย
โอ้ชัดกันไปเนี่ย
อุตะครับผมก็ตอบอุตะ อุตะแป้งซีบิงเป็นนักพากย์ครับ
อูตะ คุณตอบ มั่นใจ
มั่นใจครับมั่นใจ
อูตะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
อุตะ อี โอ้อันนี้เอานักพากย์ไปเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
อูตะครับผมนี่เดี๋ยวเฉลยนี่เฉลยตึ๊ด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 นี่อูตะอยู่ข้างๆ
อ่า โอ้ถ้าเปิด
โอ้โห
โอ้โหยากไปอันเนี้ยยากไป
ตอบแต่คุณก็ตอบได้นะคุณเก่งมากเลยนะ
ขโมยคำตอบไปตังมาแต่ตังตอบผิดตัวละคร
อันนี้ ผมพูดเลยนะอันนี้ไม่ใช่ซีนจากในการ์ตูนนะอันนี้คือภาพโปรโมทนะครับ
ไม่ใช่แต่มีตัวละครไหมมีตัวละครไหม
ภาพโปรโมทนะครับ
ข้อต่อไปเดี๋ยวให้สตังค์เปิดก่อนมาสตังค์เริ่มเลย
ผมขอเลือกหมายเลข11ครับ
หมายเลข11โอ้โหซ้ายสุดเลยว่ะ11นะ3 2 1พึบ
ไอ้ตัวอะไรวะ
ใครๆก็รู้ใครๆก็รู้
ขอตอบเป็น น่าจะเป็นเด็กตัวเนี้ย ตัวอะไรวะ อืม โคบี้ครับ
โคบี้เป็นคำตอบที่
ผิดนี่
ใช่ผิดไม่ใช่
<laughs> เอาคะแนนไหมผมดีกว่ามาผมขอเลือกหมายเลข เฮ้ยผมอยากสนุกต่ออ่ะ
อยากสนุกต่ออยากชอบสายยื้อเกมยื้อเกมเหรอ
เอออยากสนุกต่อ ยื้อเกมยื้อเกมขอ15ครับ อยากสนุกอยากสนุก
15 โอ้โหริมขวาสุด
อยากท้าทายชีวิตหน่อย ท้าทายอะไรในชีวิตหน่อย
ถ้าเปิดมาโชคดีแบบข้อที่แล้วนี่ไม่เอานะ
เอ้ย
นี่ไงเอาไปเลย
โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยดวงดีจังวะ
โอเค ตอบแล้วครับนามิแล้วส่วนเลข11ก็คือน่าจะเป็นซุดหรือเปล่า
น่าจะซุนแหละ
ซุด เออ
ซุนเลยกูเลยตอนซุนละ
นามิเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
กะ
เก่งยังมาเปิดแม่งโอ
กะจะเปิดท้าทายหน่อย โอ้โห
้นี่
เอ้ยอย่างนี้ถ้าผมตอบซุดจะถูกเปล่า
อ๋อซุดจริงด้วย
ให้ถูกเหมือนกันครับผม
อ่า
ผมมีเสริมว่าเป็นตัวละครหนึ่งเหมือนกันจบแล้วครับคนที่ดูอยู่ตอบกันได้ไหมเอ่ยเม้นขิงกันได้นะไว้เจอกันใหม่เกมหน้าบ๊ายบาย